มาถึงแล้วนะคะทุเรียน
เครื่อง18 นาทีนะ เครื่อง18 นาที โอ้ลากไป
แกะก่อนนะ
เนี่ยสองครูใหญ่ ทำนี้
แกะออกมาแล้วนะคะนี่ค่ะลูกละ4 โลนะ นี่เขาก็เขียนไว้เนาะว่า4คืออะไรอ่ะ เนี่ยเขาเขียนภาษาอะไรแดง4แดง4คืออะไร เอ้ยอ่านว่าอะไรอ่ะ
เสียงให้มันดูดิ
<laughs> งงกับป้าย โอ้โหดูสิครับเพื่อนๆใหญ่มากโอ้ย มือถือกล้องอันเดียวเนาะ
มันหอมแล้ว
นี่จ้า
อร่อยไหม
สุกแล้วค่ะสุกแล้ว
โอ้โหภูใหญ่อะ
สุกถ้าจะฉ่ำน่าดูโอ้โหนี่ฝั่งยังใหญ่ นี่
มันน่าจะพอกัดกุ๊ดกุ๊ด
เดี๋ยวมาดูตอนผ่านะคะ โอ้โหไอ้ตรงนี้ไม่รู้มันจะ
ไม่เอาข้างนี้
เดี๋ยวมาดูนะว่า ดูคนแมวข้างนี้เห็นนะนอนกิน
มึงส่งให้
การปอกทุเรียน
เอาถุงมือไหม
มืองานมึงเนี่ย โอ้ถุงมือมึงอ่ะมันเป็นอาก้อน
ไม่เห็นไม่เห็น
ลอยตาไม่ใช่เหรอ
เต้มึงจะหอบอะไรนักหนา
ก้นมันเหมือนมันไม่สุกเนาะแต่ทำไมเนื้อมันเละวะ จะได้กินไหมครับงานนี้นะครับช่างต้าช่างเชื่อมเหล็กนะครับมาปอกทุเรียน <laughs> ดูครับทุเรียนมีทุเรียนอยู่ตรงหน้าเราก็ไม่ได้กินนะครับผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วนะครับเราก็ยังไม่ได้กินทุเรียน ช่างเชื่อมเหล็กนะครับ ต่อดัมนะครับสนใจติดต่อช่างต้าได้นะครับ ต่อพ่วงนะครับ
ต่อรถพ่วงต่อดำ
มาปอกทุเรียนนะครับดูท่าจับมีดครับสิครับเนี่ยสุดยอด มันจะแทงขาหน้าแข้งหั่นละ
มันไม่ลงดิ
ขายทุเรียนไม่ได้
กับมึงไม่ทำเอง
เปิดร้านขายทุเรียนไม่ได้แล้วเลยฮะ ทำเองช่างตาเขาอยากลอง ใคร ลูกค้ามาซื้อตั้งแต่หัวค่ำแล้ว เย็นแล้วยังไม่
ไม่เอาแม่มันแล้ววะ
เย็นแล้วยังไม่ได้กินครับช่างต้าปอกทุเรียนไม่ได้
เนี่ยได้ไหมพ่อค้า
ไม่มีเมียชาวสวนไม่ได้นะครับ เป็นชาคิดไม่ได้แล้วนะ
บอกว่า หนูรอไม่ไหวแล้วเย็นแล้วหนูจะไปแล้ว
เป็นชาคิดไม่ได้แล้วนะครับ เอาเมียสวนทุเรียนไม่ได้แล้วนะครับ ดูมีดแต่ละอัน มีดปังตอสับ มีทุเรียนอยู่ตรงหน้าก็ไม่
2 hours later.
เราตกลงกันว่าทุเรียนลูกนี้จะหาร4นะครับ แล้วเราจะปอกมาเรียงกัน แล้วเราก็เลือกหยิบแบ่งกันให้เท่ากันนะครับ แต่ดูนะครับ สักภูเราก็ยัง <laughs>
หยิบมาไหน
สักภูเราก็ยังไม่ได้มาแบ่งกันเลยนะครับ
ให้ลึกกว่านี้
ให้ลึกกว่านี้อีกแล้วนะครับ
นี่เลย
โอ้ทุเรียนวันนี้เราจะได้กินกันไหม หอมลืมเลยนะครับ นี่พัสดุการส่งมา ดูสิครับ มันหนามทุ
บอกอะไรนักหนาตรงตูดเนี่ย
ปอกส้มอ่ะ ส้มมีหนาม
บอกให้เอาผ้าพันมือไว้จะได้ปอกง่าย
เอาเรากินทุเรียนด้วยความฮานะครับ เราไม่ได้ตั้งใจจะกินนะ อันนี้เขาซื้อส่งมาให้นะครับ นี่ครับ คนซื้อไหนๆคนซื้อเห็นแต่หน้าผากนะครับ คนซื้อเห็นแต่หน้าผากนะครับ เขาซื้อส่งมาให้จากไหนนะ จากจันทร์นะครับ สวนอยู่จันทร์นะครับ เขาซื้อฝากมาให้ ใช้เวลาเขาส่งวันไหนนะ วันศุกร์เหรอ ส่งวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์ได้แล้วครับ วันนี้วันอาทิตย์ได้แล้วนะครับ
วันพฤหัสแล้วก็ส่งเลย
อ๋อ สั่งวันพฤหัสแล้วเขาก็ส่งเลย ตอนนี้ผ่านไปสี่ เดี๋ยวเรามาดูอีกตอนนะว่าเราจะผ่าก็ได้กินหรือเปล่านะครับ
ไม่เห็นเนื้อทุเรียนเลย
ตอนนี้ท้องกับผมร้องกรอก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 นะครับ
ใจเย็นๆสิ
วันนี้คนกินก็ทานข้าวเสร็จแล้วครับ มานั่งลุ้นให้กำลังใจนะ <laughs> มานั่งให้กำลังใจนะครับ
ต้องปอกอีกด้านนึงปอกสองด้าน
กูเตรียมกำมังมาคอยแล้ว
<laughs> เตรียมก็มา <laughs> มา เดี๋ยวปอกเอง
เดี๋ยวไปแทงเนื้อเละจ้า
เดี๋ยวขออนุญาตไปปอกก่อนนะครับ ในที่สุดก็ผ่าได้แล้วนะครับนี่
น้อยไปเอานั่นมาผมชวน
ปั่นนั้นก็ยังไม่
พี่ติ๋มนี่
ปัดตดแตก
เอามีดแงะดิ
นี่
ค่อยๆแงะเอานั่นออก แงะเอาลวงออก แต่กูลองแงะใส่ปากแงะอะไร
มีดมันคมแล้วบอก
คนรอกินครับเป็นกูกูจะแงะใส่ปากแม่งเลย โอ้ยทุเรียน เดี๋ยวเต้มันยังไม่ออกไม่หมดเลย
มันมีกี่ภูภูลอก
เมื่อเช้าอุตส่าห์โทรไปเช้าบอกให้บอกหวยหน่อยไม่บอกเนี่ย เวลานั้นว่าทายถูก
ตาลงวดนี้53เด้อ3มา3แมวงอกลูกแล้วนะ3ตัว
เที่ยงแล้ว
นี่จ้าได้ประมาณนี้นะจ้านี่ลูกนี้
เหลือก็เอาไปไว้มั้ง มาแรงๆตั้ง
มันก็เหลืออีกตรงนั้นเราไม่รู้ว่ามีลูกหรือเปล่า
ระวังตีนนิ้วตีนมึงอ่ะ
ผลที่สุดช่างต้าก็ทำสำเร็จนะครับ ไหนอีฝั่งเนี้ย